รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่อง ปราสาทตาควาย คำสาปเงามรณะ ป่าช้าแห่งวิญญาณสงคราม ปราสาทตาควาย ตั้งอยู่ในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนา หมู่ที่ 17 ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ บนสันเขาของเทือกเขาพนมดงรัก ห่างจากปราสาทตาเมือนธมประมาณ 12 กิโลเมตร ปราสาทเก่าแก่แห่งนี้เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่เงียบสงบ ทว่าเต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับที่ชวนขนลุก ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ปราสาทตาควายสร้างขึ้นราวคริสตศตวรรษที่ 11 หรือช่วงปลายสมัยนครวัด นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเกิดขึ้นในยุครัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ถึงพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มีวัตถุประสงค์เป็นศาสนสถานเพื่อบูชาพระศิวะตามความเชื่อของพราหมณ์ ตัวปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทรงพุ่มยอดปราง มีผังรูปกากบาท โครงสร้างก่อด้วยศิลาทรายและศิลาแลง มีความพิเศษตรงที่ไม่มีหมู่บริวาร จึงคาดว่านี่อาจเป็นปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ ทว่าความไม่สมบูรณ์นี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องลี้ลับ ชาวบ้านในพื้นที่เล่าขานว่า ในค่ำคืนที่ลมพัดแรง เสียงเพรียกของสิ่งลึกลับ จะดังออกมาจากป่าและซากของปราสาท บางครั้งมีเงาดำไร้หัวเดินผ่านกลางหมอกหนาทึบ เหมือนกองทัพที่ถูกคำสาปส่งมาจากอดีตสงครามที่เคยลุกไหม้ในดินแดนนี้ เรื่องราวเหล่านี้ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ และไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปในป่าลึกรอบปราสาทอย่างจริงจัง คืนวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์กลายเป็นสมรภูมิรุนแรงที่เต็มไปด้วยเสียงปืน ควันระเบิด และแสงไฟจากปลายกระบอก ก่อนเส้นตายหยุดยิงเวลาเที่ยงคืน กองกำลังรบพิเศษกัมพูชา BHQ เปิดฉากโจมตี ใช้อาวุธหนักและกำลังพลเข้ากดดันฐานทหารไทยในเขตปราสาทตาควายอย่างต่อเนื่อง ทหารไทยตอบโต้ภายใต้ข้อจำกัดกฎการปะทะ และเรียกกำลังสนับสนุนทางอากาศ เครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศ บินโฉบเหนือสมรภูมิ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นและเสียงระเบิดสะเทือนพื้นดิน มีการยิงอาวุธพิเศษที่แตกกระจายเป็นสะเก็ดลงสู่พื้นในรัศมีเกือบ100 เมตร เพื่อโจมตีพื้นที่สงสัยว่าทหารไทยนั้นหลบซ่อนอยู่ มีเสียงกรีดร้องดังแทรกออกมาจากซากปราสาท วิทยุสนามถูกรบกวนคลื่นอย่างหนัก หน่วยทหารหลายชุดสูญเสียสัญญาณชั่วคราว 5:50 น.กระสุนสุดท้ายจากฝั่งกัมพูชาทิ้งควันหม่นเหนือปราสาท และเที่ยงคืนเส้นตายหยุดยิงเริ่มต้น แต่ความเงียบกลับปกคลุมสมรภูมิอย่างเปราะบาง ไม่มีใครมั่นใจว่าการหยุดยิงจะยืดเยื้อนานข้ามคืนได้จริงหรือไม่ หลังเสียงปืนสงบลงในคืนวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 บริเวณปราสาทตาควายพลบค่ำกลืนหุบเขาเข้าไปในความมืดนิ่ง แต่มันยังไม่สงบ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการถอนกำลังก็คือ เหตุการณ์ที่ทหารแนวหน้าหลายคนยังไม่กล้าเอ่ยถึงออกมาเต็มปาก เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับปืนกลหรือเขตแดนอีกต่อไป เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ทหารชุดลาดตระเวนที่ยังปักหลักเฝ้าระวังแนวชายแดนด้านหลังของปราสาท รายงานว่ามีเสียงคล้ายกลองมโหระทึกดังลั่นมาจากกลางโบราณสถาน รัวช้าแต่หนักแน่น เหมือนเสียงเดินทัพ แต่ไม่มีใครอยู่ในรัศมีนั้นเลย ช่วงเวลาเดียวกันมีเสียงเปรี้ยง ดังมาจากบริเวณอาคารหินถล่มด้านตะวันตกเฉียงใต้ ทุกคนเข้าใจว่ามีการซุ่มยิงอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อรีบเข้าไปตรวจ กลับพบเพียงก้อนหินโบราณที่ถูกกระแทกแตกเป็นเสี่ยง และสิ่งที่ยืนอยู่ใกล้ซากปรักหักพังก็คือ รอยเท้าเปื้อนเลือด ทั้งที่ไม่มีการปะทะหรือผู้บาดเจ็บในจุดนั้นแม้แต่คนเดียว เมื่อเวลาล่วงถึงราว 4 ทุ่ม อุณหภูมิในพื้นที่ลดฮวบลงจาก 21 องศา เหลือเพียง 17 องศาในเวลาไม่ถึง 10 นาที มีหมอกเย็นจัดแผ่ปกคลุมทั่วลานของปราสาท ขาวหนาทึบราวกับควันไฟจากป่า กล้องอินฟราเรดเริ่มทำงานผิดปกติ แสดงภาพของร่างเงาของคนจำนวนมาก เดินเรียงแถวเข้าออกปรางกลางเหมือนปราสาท เหมือนกำลังมีการทำพิธี แต่ต่อมาภาพเหล่านั้นก็หายไปจากบันทึกทั้งหมด เหลือเพียงจอมืดและเสียงซ่าเหมือนมีคลื่นรบกวน 4 ทุ่ม 13 นาทีมีทหารคนหนึ่งชื่อสิบโทภัทรพลล้มลงและชักกระตุกกลางเวรยาม เพื่อนร่วมหน่วยรีบเข้าช่วยเหลือเขาเพ้อเสียงแผ่วละเมอว่า อย่าเปิดอย่าเปิดพวกมันจะกลับมาอีก หลังจากนั้นเพียง5 นาที จุดก่อไฟบริเวณเต็นท์พักของหน่วยที่จะใช้ส่งสัญญาณก็ลุกไหม้ขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุทั้งที่ไม่มีใครจุดไฟและถังน้ำมันก็อยู่ห่างออกไป เวลา5 ทุ่มกว่า ทหารเวร2 คนที่ประจำป้อมยามริมแนวเขา หายตัวไปจากจุดตรวจอย่างไร้ร่องรอย วิทยุสื่อสารของทั้งสองคนถูกพบกองอยู่บนพื้นพร้อมรอยเท้าหายไปในเถาวัลย์เก่า เส้นทางนั้นมุ่งตรงไปยัง บรรณาลัยหินทรุดส่วนหนึ่งของปราสาทที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตั้งแต่ช่วงกลางวันเพราะมีตำนานว่าฝังเครื่องเซ่นคุณไสยเขมรดำเอาไว้ สุดท้าย เวลาประมาณเที่ยงคืน มีรายงานเสียงระเบิดเล็กๆดังมาจากทางทิศตะวันตก ทหารรีบวิ่งไปตรวจสอบ สิ่งที่พบคือหลุมดินตื้นๆที่เพิ่งถูกขุดขึ้นใหม่ และในนั้นมีเศษกระดูกปนกับวัตถุโบราณจำพวกลูกประคำเก่า เครื่องเซ่นที่มีเศษเล็บมนุษย์ เส้นผมและดินแดงประหลาดที่วาวคล้ายกับเลือดแห้ง แต่ไม่มีใครรู้ว่า หลุมนี้เพิ่งขุดมาเมื่อใดหรือใครเป็นคนขุด หลังเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น กองบัญชาการสั่งถอยกำลังออกจากปราสาทตาควายทันทีด้วยเหตุผลว่า อุณหภูมิผิดปกติกระแสลมแรงและมีความเสี่ยงจากกับระเบิดเก่า แต่ในวงในของทหารบางนายเชื่อว่ามีบางอย่างถูกปลุกขึ้นมาในคืนนั้น บางสิ่งที่ไม่ใช่คน ไม่ใช่เขมรไม่ใช่ไทย แต่คือ เงาวิญญาณจากกองทัพโบราณที่เคยสังเวยชีวิตตรงนี้มานานหลายร้อยปี พันจ่าคำรณนายทหารเก่าในสังกัดหน่วยรบพิเศษถูกส่งมายังชุดลาดตระเวนกลางป่าเพื่อสังเกตการความเคลื่อนไหวของฝั่งตรงข้าม เขาไม่ได้กลับมาเหยียบพื้นแผ่นดินนี้นานเกือบ20 ปีแล้วตั้งแต่เหตุการณ์ปี 2554 ที่เพื่อนร่วมรุ่นของเขานั้นตายคาสมรภูมิใต้ซากปราสาท พื้นที่รอบปราสาทตาควายมีประวัติลึกลับมานาน ชาวบ้านเชื่อกันว่า ใต้ดินลึกลงไปนั้นมีห้องบูชาเลือดที่เคยใช้เซ่นสังเวยนักโทษสงคราม บางคนเล่าว่า ได้ยินเสียงลมหายใจครางครืดในค่ำคืนเดือนดับ บางคนได้กลิ่นเหม็นคล้ายเนื้อเน่าทั้งที่ไม่มีศพใดฝังอยู่ในตรงนั้น ถ้ามีเสียงกลองจากใต้ดิน อย่าทำเป็นได้ยิน อย่าตอบ อย่าทัก แล้วก็อย่าทิ้งกันไว้คนเดียวเด็ดขาดนะ จ่าคำรณพูดกับทหารใหม่ในทีมอย่างจริงจัง จ่าคำรณ เริ่มสืบประวัติของปราสาทตาควายอย่างเงียบๆหลังเหตุการณ์ปะทะเดือดในคืนวันที่ 29 กรกฎาคม เขาเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ในบ้านกันตาจอมบอกไว้ว่า ที่นั่นไม่ใช่แค่เขตแดน มันคือเขตต้องห้าม ข้อมูลที่จ่าได้มาไม่ได้อยู่ในรายงานทหาร แต่มาจากบันทึกของพระฝรั่งคนหนึ่งที่เคยเดินทางผ่านพื้นที่ในยุคล่าอาณานิคมราวปลายสมัยรัชกาลที่ 5 พระรูปนั้นเขียนไว้ว่า ปราสาทตาควายเคยเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมโบราณที่ไม่ปรากฏในตำนานของขอมหรือเขมรใดๆ แต่เป็นความลับของกลุ่มนักบวชฝ่ายอาคมสายมืดที่รับใช้เจ้าผู้ปกครองคนหนึ่งผู้คลั่งไคล้การชิงอำนาจ เมื่อครั้งเกิดศึกแย่งแผ่นดิน พวกเขานำศีรษะของเชลยศึกมาทำพิธีบูชายัญใต้แท่นศิลาของปราสาทโดยเฉพาะกะโหลกที่เจาะกลางกระหม่อม พวกเขาเชื่อว่าการเส้นเลือดจะดึงพลังจากพื้นป่าทำให้แคว้นของตนไม่แพ้ชาติใดในโลก 10 ปีก่อนระหว่างขุดซ่อมปราสาท กรมศิลป์พบกะโหลกฝังอยู่ใต้ศิลา บางกะโหลกไม่มีเบ้าตา บางชิ้นถูกคว้านรอบๆเหมือนเครื่องบูชามากกว่าจะเป็นศพของคนธรรมดา เรื่องถูกปิด แต่ชาวบ้านบางคนก็เริ่มฝันเห็นชายชุดนักรบ เดินย่ำเท้าในเงาหมอกกลางดึกของวันเดือนดับ คำสาปจารึกไว้ใต้ศิลาจารึกหลังหนึ่งที่ยังแปลไม่ออกทั้งหมด แต่มีการถอดความบางส่วนว่า จนกว่าเสียงกลองจะดังขึ้นในยามสงครามและเลือดครั้งใหม่จะหยดลงบนแผ่นดิน วิญญาณจักตื่นขึ้น กองทัพจักเดินอีกครา และนั่นอาจไม่ใช่คำขู่จากอดีต เพราะในคืนที่มีการยิงครอบคลุมพื้นที่และมีรายงานเสียงระเบิดลั่นฟ้าจากอาวุธแตกกระจาย จ่าคำรณกับพลทหารกลุ่มหนึ่งต่างยืนยันว่าเขาได้ยินเสียงกลองดังมาจากแนวป่าลึก และภายในปราสาททั้งที่ไม่มีใครตีกลองในกองร้อยเลยสักคน รุ่งเช้า พลทหารเอกชัยหายตัวไปจากจุดลาดตระเวน ไม่พบร่องรอยการสู้รบไม่พบคราบเลือดมีเพียงเศษผ้าขาดของชุดพราง เปื้อนดินสีแดงจัดใกล้แท่นศิลาโบราณ จ่าคำรณเริ่มเข้าใจแล้วว่า คำสาปจะจบลงก็ต่อเมื่อมีคนฟังเสียงกลองและยอมรับการเรียกจากวิญญาณ จ่าคำรณรู้ดีว่าการสู้รบที่เขาพบเจอในปราสาทตาควายไม่ได้เกิดขึ้นแค่ระหว่างทหารสองชาติแต่คือการปะทะระหว่างโลกของคนเป็นกับเงาวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย กะโหลกที่ถูกฝังใต้แท่นหินพิธีกรรมบูชายัญในอดีตและเสียงกลองลึกลับที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเอกชัย ทุกอย่างเชื่อมโยงกันเป็นวงจรแห่งคำสาป เอกชัย ชายผู้ถูกเรียกหาจากอดีต เขาคือร่างสื่อของกองทัพเงา เสียงกลองใต้ดินคือการปลุกกองทัพวิญญาณที่ถูกลืม คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและไม่ได้มีเจตนาให้เกิดความเข้าใจผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอร่วมสดุดีและเคารพในความกล้าหาญของทหารทุกนาย ที่ปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของชาติในพื้นที่นี้มาอย่างยาวนานครับ เรื่องเล่าฟังเพลินขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ